อยากกลับมาอยู่บ้าน เบื่อกรุงเทพ ทำยังไงถึงจะอยู่ได้ อยู่ยากนะครับอยู่บ้าน สวัสดีครับ พอผมเก่านะครับ ช่องยกคนขยันนะครับ คนขยันไม่มีวันจนนะครับ นะครับ อยู่บ้านให้จังได๋สิอยู่ได้นะครับ หนึ่งนะครับเราต้องมีธุรกิจของเจ้าของครับ สองเราต้องมีเงินทุนก่อนครับ ธุรกิจบ่แม่นว่าสิสำเร็จนะครับ เพราะว่าเรากลับมาอยู่บ้านเราบ่ได้กรุงเทพ เราบ่มีเงินทุนนะ เราก็อยู่บ่ได้นะครับ บ่แม่นว่าเราลงทุนไปแล้ว มันสิสำเร็จทุกอย่างนะครับ การที่สิสำเร็จได้เราต้อง ลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับ หรือว่าหรือว่าต้องศึกษานะครับ ศึกษาพวกเกษตรนะครับ ส่วนมากสิเป็นเฮ็ดเกษตรนะฮะ เฮ็ดเกษตร ก็คือจั่งบ่ซั้นก็เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายของนะครับ คืออย่างผมนี่ผมก็สิปลูกเห็ดนะครับ ปลูกเห็ดขายเห็ดนะฮะ ผมก็ก็พออยู่ได้นะครับ ผมก็บ่มักเป็นลูกน้องไผนะ ผมมักงานอิสระนะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดงานมาหลายหม้องหลายที่นะครับ เจ็ดแปดปีแล้ว ผมก็เบื่อนะครับกรุงเทพ ก็กลับมาอยู่บ้านนะฮะ กลับมาอยู่บ้าน ก็จากบ่มีหยังครับ ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อย ก็บ่ยังคุมื้อนี้ก็ยังบ่มีหยังดอกวะ มีแต่หนี้ แต่ว่าแต่ว่าก็ดีตรงที่ว่าบ่มีคนเว้าให้นะครับ บ่มีคนจ่มบ่มีคนด่านะครับ เงินก็พอได้ใช้นะครับ มีพอได้ใช้ มีใช้งวดรถส่ำนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ครับ ให้ลูกกินแหน่ ค่ากับข้าวแหน่ คือจั่งผมนี่ครับ ลงทุนนี่ก็ลางเทื่อก็แรกแรกเลยนะครับก็ผิดแหน่ถูกแหน่นะครับ ก็ศึกษาไปถามผู้นั้นผู้นี้ เบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอนะ ก็ลองผิดลองถูก หลุบแหน่ได้แหน่บ่ได้แหน่ ลางเทื่อก็ได้แต่ทุน ลางเทื่อก็ขาดทุนนะครับ คือจั่งขายของนี่ครับ ซั้นฤดูหนาวนี่ผมก็สิเน้นไปขายผ้าห่มนะครับ ฤดูร้อนจั่งซี้ผมก็เน้นไปขายของนำพวก อ่า ขายช่วงเช้าก็ขายเห็ดนะครับ ช่วงบ่ายบ่ายสี่สามสี่โมงเช้าขึ้นมาก็ ผมก็สิไปขายของตลาดนะครับ เวลาว่างว่างนะครับ เวลาว่างว่างผมก็ ครับ เวลา เวลาว่างว่างก็สิไปหาใส่เอี่ยนนะครับ ตึกปลา อัดคลิปลง YouTube จั่งซี้นะครับ ก็ ถือว่าสบายเดะผมว่ามันมีเวลาว่างหลายขึ้นนะครับ จากที่เราต้องเฮ็ดงานตามเวลาจั่งซี้เราก็สบายจั่งซี้นะครับ แล้วก็เราต้องคิดอิหยังใหม่ใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อสิแหวกแนวนะครับ คิดจั่งใด ขายอิหยัง เฮ็ดอิหยังสิจั่งบ่คือหมู่แล้วขายดีนะครับ คนกินอยู่ตลอด ตามฤดูกาลจั่งซี้นะครับ แหวกแนวนะครับ โอเคครับผม ให้กำลังใจทุกคนนะครับที่กลับมาอยู่บ้าน <laughs> ที่ขี้คร้านเบื่อกรุงเทพนะครับ ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องคนขยันไม่มีวันจนนะ ไปแล้วครับ
เป็นหัวหน้าเนาะ
บ๊ายบายครับ
แต่ต้องดูแลลูกน้อง